สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ทอพาทุกท่านพาเที่ยวที่เขาใหญ่นะคะ เขาเรียกว่าเป็นเมืองอิตาลีนะคะจำลองอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ ชื่อรีสอร์ทจูปิเตอร์รีสอร์ทแอนด์สปานะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมห้องนะคะ ได้ห้อง A หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปชมห้องกันนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงห้องแล้วนะคะ พักกันที่ห้อง A หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมห้องกันกับพี่พอนะคะ พี่พอเข้าไปก่อนแล้วค่ะ เข้ามาเลยค่ะ
ลงมาลงหลังลงมา ไม่ไม่หลัง
อ่างน้ำด้วย
ว้าว
ขอบคุณนะคะพี่พี่ พี่พอ
สับปะรด
พี่พอแนะนำห้องเองเนาะ
ติ๊กตักเอ
ดูวิวข้างนอกนะคะ ดูวิวข้างนอก เป็นที่พักแบบเป็นส่วนตัวมากนะคะ เตียงนอนก็ใหญ่นะคะ เป็นเตียงแบบเตียงคู่นะคะ แล้วก็ ห้องน้ำห้องน้ำนี่ก็เป็นอ่างอ่าง อ่างมีหัวฉีดด้วยนะคะ เป็นอ่างจากุซซี่นะคะตัวนี้นะคะ
นี่ค่ะกันชี่ อ่ากระโปชี่
แล้วก็ แล้วก็แยกเป็นห้องห้องครัว ทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันอีกตอนที่จะพาไปเล่น
เล่นจักรยาน
เครื่องเล่นนะคะเขาจะมีปั่นจักรยานแล้วก็มีสระน้ำบนนะคะ
อยากไปจักรยานก่อนเลยอ่ะ
เดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงนะคะสวัสดีตรงผมจะ
มันไม่อยู่นะ แล้วเปียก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  ฝนตกแล้ว
ตัวนี้เป็นมินิบาร์นะคะ เขาให้เราทานได้ฟรีทั้งหมดเลยนะคะ ไม่คิดตังค์นะคะ แล้วก็ในตู้เย็นก็จะมีเครื่องดื่มเยอะแยะเลยนะคะ ตัวนี้รวมรวมกับค่าห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ